คนโสด
ใช่
มีใครสนใจจะจีบไหม
โอ้ย
งั้นเท่งจะจีบใคร
ผมเหรอโอ้
ไม่อันนี้ไม่เลือกหรอกรู้ทางไม่เลือกหรอก
น้องเขาน่ารักหมดทุกคนเลยใครก็ได้
ได้
เกมเป็นเกม
ก็ได้
หรือจะหรือจะจีบก่อนจีบก่อนจีบก่อนอ่ะโชว์โชว์อันนี้โชว์คารมก่อน
อ้าว
อ่ะโชว์คารมก่อนนะ
เขาบอกว่าถ้าอายุมากกว่านี่เป็นพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อายุน้อยกว่านี่เป็นน้องถ้าอายุเท่ากันเป็นเพื่อน
ค่ะ
และอายุเท่าไหร่เราถึงจะเป็นแฟนกันล่ะ
พอพอ
สองละสองละสอง
พอ
ไม่แปลกใจทำไมมันไม่ค่อยเข้าบ้านนี่เหรอ
อย่าพูดถึงมันเลยก็ต้องพูดนั่นแหละ
เข้าตลอดเข้าตลอด
เข้าตลอดเข้าตลอด
เดี๋ยวเอาดีเข้าตัวเลย
ก็จะจีบ
อ่า
ผมฟัง
เอาอย่างที่เคยทำอ่ะที่เมียจับได้อ่ะ
อะไรอะไร
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีมีกล้องป่ะ
ไม่มีโอ้ยนี่มันกลัววงจรปิด
ทำไมต้องกลัว
ไม่รู้มัน
ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเพลงของวง OLIVES นะครับผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้ฟังทางหู ผมฟังทางใจ เก็บความรู้สึกผมดีไว้แล้วครับ ผมมีเมียแล้วก็จริงแต่ว่าผมก็อยากสร้างอยากสร้างครอบครัวใหม่อีกครอบครัวนึง
พูดอย่างนี้ไม่มีใครก็ชอบหรอก
อะไรนี่มีครอบครัวแล้วยังมาพูดอย่างนี้
เออมันสร้างครอบครัวอะไรเท่ง
มันเป็นมุกพี่ก็ไปสงสัยแล้วด่าเนี่ย อะไรอ่ะ
เขาพูดอะไรก็เรื่องของเขา
นี่นี่ดูเขาดีกว่านี่นี่ระดับคนที่แบบนี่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 ระดับคนที่
ระดับปรมาจารย์
มาอย่างยาวนาน
รอดตลอด
ป้าป๋าผู้ใหญ่แล้วลูก
ค่ะ
อย่างนี้ทุกคนแล้วมึงอ่ะ เจอเด็กก็ลุงมั่งอามั่งแป๊บเดียวไม่ถึงสามเดือนหลานท้องแล้ว
สรุปจบอย่างที่มันคิดลูก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบจำเป็นจะต้องเลือกสาม
ใช้คำว่าจำเป็นเลยเหรอพี่
จำเป็นแบบสุดสุดขั้วเลยอ่ะคือแบบโลกนี้ไม่มีใครอีกแล้วอ่ะจะไม่ต้องเหลือสามคนนี้ในชีวิตของโลกนี้ดูว่า OLIVES เนี่ยเขาจะเลือกคนไหนสามคนนี้ก่อน
ขออยู่เป็นโสดได้ไหมคะ
ข้อแม้ว่าห้ามห้ามไม่เลือกด้วย
เลือกแล้วต้องบอกเหตุผลด้วยนะ
อ่าตอนนี้ให้ถามไปก่อนจะถามยังไงก็ได้
ถามว่าส่วนไหนของพราวที่คิดว่าดูดีที่สุดคะ
ถามใครถามใคร
ถามใครถามทั้งหมดเลย
ถามทั้งหมดเลยค่ะ
ถามว่าส่วนไหนนะลูก
ค่ะ
ทุกส่วนลูก
โอ้
ถ้าเลือกได้ส่วนเดียวเอง
เรียกว่าเต็มเรียกว่าสมบูรณ์ไม่ใช่ออกมาครึ่งครึ่งกลาง
นี่คือกรรมการนะเนี่ย
เปรียบเทียบ
เออไม่ใช่มาครึ่งครึ่งกลางกักกักเงี้ย
ไม่มีสิทธิ์เปรียบเทียบ
อย่างนี้รีบมาเทวดาจะปั้นสวยๆทิ้งลงมาก่อน
โอ้ไม่ได้เกิดไง
เออ
ส่วนไหน
ส่วนไหนผมว่าจิตใจครับ
อยากขนาดนั้นเลย
คือถ้าช่วงนี้คุณอู๋จะอ้วกก็อ้วกได้นะ
ให้ออกแนวลิเกเลยไม่รู้จริงครับคนเราถ้าจิตใจดีนะ ทุกอย่างออร่ามันจะเปิดเผยหมดเลย ผิวพรรณเอ่ยดวงตาเอ่ยประกายทุกอย่างร่างกายจะผ่องสวยงาม ผมว่าจิตใจครับเป็นอันดับหนึ่งครับ
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบ โอเคโอเคเรายังไม่รู้ว่าการเลือกยังยังไม่จบยังไม่จบ
พี่มัมพี่มัม
คุณยังไม่ฟังคำตอบของคนคนนั้น
ผมว่าน้อง น้องแพรวเนี่ย
น้องแพรว
น้องแพรวเนี่ย เป็นคนที่ มีความหมดจดทุก ๆ เรื่อง
หมดจด
หมดจดนี่ตั้งแต่เท้าจนถึงหัวเลย ผมบอกได้ว่า ไม่ว่าเฉพาะจิตใจ ทั้งเรือนร่างทั้ง body ทั้งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยหมดจด
หมดจดหมดจด
สวยจริงๆ สวยครบอ่ะ เกิดมาครบอ่ะนี่สองคนเนี่ยเขารวมกันยังไม่ได้เท่านี้นะ
โอ้ยสองคนรวมกันนี่บอกตรงขี้เหร่เงาน้องเขาอีก
ที่เหลือของเราด้วยคำถามที่สองค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ให้เบนแล้วกัน
ก็จะถามว่าถ้าสมมตินะคะว่าได้แต่งงานกันแล้ว
โอ้นี่
แล้ว
แต่งงานด้วย
แล้วจะพาเบสไปฮันนีมูนที่ไหนแล้วก็เพราะอะไรค่ะ
นี่
ตกลงเรื่องที่ไหนครับไปฮันนีมูนที่ไหน
ผมก็ไปจังหวัดของผมจังหวัดนครนายกของผม
ไปนครนายก
เพราะเป็นคน
พาไปนครนายก
รักจังหวัดบ้านเกิดนะฮะ
ไปตรงไหน
น้ำตกน้ำตกก็เยอะแยะนะฮะ
น้ำป่าไหลมาตายกันเลยทีนี้
จะพาไปน้ำตก
พาไปเที่ยวมีหลายแห่งน้ำตกสาริกานางรองมันเยอะแยะนะฮะ
ต่อไปค่ะ
คุณเท่งคุณเท่ง
ถ้าแต่งงานกันแล้วจะพาไปฮันนีมูนที่ไหน เพราะอะไรที่ไหนนี่ผมไม่สามารถกำหนดได้ นอกจากคุณเป็นคนกำหนดเอง
โอ้โห
คำถามแรกที่ไหนก็ได้ที่คุณชอบ คำถามสองถือถามเพราะอะไรที่พาไปเพราะผมรักคุณไง
มีข้อแม้อย่างเดียวระหว่างที่มีการถามตอบกันห้ามอ้วกเท่านั้น
น้องน้องอะไรนะถ้าน้องอะไรนะ
เบส
น้องเบสถ้าแต่งงานแล้วจะไปไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหม
ฮันนีมูน
ใช่ไหม
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
ไปหาป้าอุตรดิตถ์
เอารู้เลยว่าป้าอยู่นั่น
ถ้าเป็นถ้าเบส เป็น โคลน นี่จะเป็นควาย
เฮ้ย
ไม่ต้องเราเขาไม่โคลนหรอก
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราก็เป็นควายอยู่แล้ว
นั่นแหละ
อันนี้ฟังลองฟังลองฟังดู
ฉันจะเป็นควาย
ถ้าน้องเขาเป็นโคลน
ใช่
เราจะ
เป็นควาย
เพราะว่า
จะได้จมปักรักเธอตลอดไป หลังจากได้แต่งงานกันแล้ว ผมจะพาไป ดินแดนที่ทิเบตภูฏานและก็จีนเป็นประเทศที่เชื่อมต่อติดกัน
ไปอยุธยายังหลงเลยนะเนี่ย
จะพาไปดินแดนสวรรค์ เขาเรียกภาษาจีนเรียกว่าเชียงเก๋อเลล่า เชียงเก๋อเลล่าฝรั่งเรียกแชงกะลีล่า เป็นดินแดนสวรรค์แห่งความรักนั่นคือที่ที่เราจะต้องไปฮันนีมูนกันครับ
แล้วใบต่างด้าวหายจะพาเขาไปได้ไหมเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
โอเคยุติแล้วตอบมาหมดแล้วมาอยู่ข้างหลังนี้อ่าคุณห้ามหันมาถ้าปิดตาใคร ถือว่าเลือกคนนั้น
แหมนี่เขายังไม่ทันเรื่องเลยแอคซะแล้ว
อ่า
เลือก
เหมือนหลอกจับหัวเล่นเนี่ย
ตกลงเลือก อ้าคุณเท่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ฟังเขาอยู่แล้ว
ประเด็นไหนประเด็นไหนโอ้หรือว่าโวหารตั้งแต่แรกก็ไม่รู้
โอ้ยไอ้นี่มันตะล่อมจนได้แหละ ทางเข้าตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสี่เขาทำได้เนี่ย
จะเป็นการที่แบบแสดงความใส่ใจของเราค่ะเหมือนแบบว่าอย่างตอนที่ไปถามว่าถ้าถ้าไปฮันนีมูนจะไปที่ไหนใช่ไหมคะบอกเออแล้วแต่แล้วแต่เราจะเลือกเลยค่ะ ก็เหมือนแบบใส่ใจให้เราเลือกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละ
ใช่ ใช่น้อง
เกมมันเป็นเกม
ใช่น้องไอ้น้องน้องพูดถูก
ถือว่าเลือกคุณเท่ง